ค่ะออกมาข้างนอกยังกะ ออกมาข้างนอกยังกะติดแอร์อยู่เนาะวันนี้อากาศเย็นปกติไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ อุ้ย <laughs> ตกหลุม ตรงนั้นก็เป็นหลังบ้านเราอ่ะ
แม่จอดรถตรงไหน
จอดรถอะไรละบ้านอยู่เดินอยู่ตรงนี้จะบ้า
อ้าวมันเปิดเหรอตรงนั้น
ตรงไหนบ้านเรานะ
ไม่หมายถึง
ไม่อยากดูข้างหลังบ้านนะ
ประตู หลังบ้านอยู่ตรงนู้น
หลังบ้านปกติแม่ไม่เคยมานี่ไงแม่ก็เลยอยากจะดู
มันตรงนั้นมันไม่เปิดอ่ะ
แม่ก็เลยอยากจะดูไอ้ในไอ้นั้นน่ะหลังบ้านละอ๋อตรงนี้เหรอ อันนี้ อ๋อนี่ประตูหลังที่ว่าเดินไปบ้านใช่ไหม
อันนี้เห็นไหมคะว่าฟ้าทำเองอ่ะอันเนี้ยฟ้าทำเอง
ค่ะค่ะค่ะ โอเคตรงนั้นนะคะตรงถังขยะเยอะๆนะคะเป็นทางออก ไปบ้านค่ะ ถนนตรงนั้นนะคะ ภาพไหวภาพไหว ถนนตรงนั้นนะคะ ไปบ้านเรา แล้วบ้านจะอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่ค่อยเห็นหลังคาบ้าน บ้านจะอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ข้ามไปอีก บรรยากาศในโรงเรียน ของน้องฟ้าค่ะ ปกติเขาห้ามถ่ายวิดีโอค่ะแต่วันนี้ก็ มีการแสดงเราก็น่าถ่ายได้หน่อย Say something.